บริษัทผมก็อยู่เนี่ยบริษัทผมแต่ พอแต่ผมทำแนวกั้นไปแล้ว
จากสถานการณ์เช่นนี้นะครับก็ทำให้กทมเนี่ยต้องเร่งเดินเครื่องสูบน้ำที่สถานีสูบน้ำคลองบางซื่อเพื่อผลักน้ำไปตามคลองบางซื่อผ่านถนนพระราม 6 ถนนทหารยาวไปจนถึงแยกเกียรติกายแล้วสูบลงเจ้าพระยาที่ปลายทางครับขณะที่ทหารวันนี้ก็มาสอบถามพูดคุยกับชาวบ้านเพื่อเตรียมแผนอพยพไปอยู่ที่วัดไผ่ตันนะครับจุดที่ 2 ก็คือที่โรงเรียนลุจิเสรีที่ซอยอินทามระ 4 ครับ ส่วนสถานการณ์อีกด้านคือฝั่งถนนรัชดาภิเษกนะครับระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันโดยเฉพาะบริเวณแยกรัชโยธินและแยกลาดพร้าวตัดรัชดาบางจุดสูงเกือบ1 เมตรโดยช่วง2 วันที่ผ่านมาน้ำจากทางด้านนี้อั้นอยู่ที่คลองบางซื่อช่วงตัดขวางถนนรัชดานะครับยังไม่ข้ามฝั่งคลองมาหน้าโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คแต่ว่าพอน้ำจากคลองบางซื่อเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะมีการสูบน้ำจากคลองลาดพร้าวและถนนวิภาวดีมาลง ก็ทำให้ล่าสุดนะครับน้ำในคลองล้นขึ้นมาอีกฝั่งก็คือข้ามคลองมาอีกฝั่งแล้วเข้าท่วมถนนรัชดาฝั่งขาเข้าตั้งแต่หน้าอาคารจรัญประกันภัยไปจนถึงหน้าบุญถาวรครับและกำลังมุ่งหน้าไปทางพระราม 9นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรแล้วให้รถที่มาจากพระราม 9เฉพาะรถเล็กกลับรถตั้งแต่หน้าโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คส่วนอุโมงค์ลอดใต้ทางแยกรัชดาสุทธิสารฝั่งขาเข้าก็ปิดแล้วเช่นกันอย่างไรก็ตามนะครับอาจารย์เสรีสุภลาทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมรังสิตประเมินว่ามีโอกาสสูงครับที่น้ำจะไหลไปถึงสะพานควายผ่านอารีสนามเป้าไปจนถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแต่ถ้าไม่มีใครสร้างอะไรมาขวางทางน้ำนะครับระดับน้ำก็จะอยู่แค่ประมาณ 20-30 เซนติเมตรซึ่งในส่วนของทางกทมเองก็ประเมินนะครับว่าการระบายน้ำการบริหารจัดการน้ำในกทมน่าจะสามารถใช้เวลาประมาณ2 สัปดาห์เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ได้ครับ อย่างที่เราได้รายงานไปนะครับว่าถ้าน้ำจากคลองบางซื่อยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ก็มีโอกาสที่น้ำจะมุ่งหน้าเข้าไปทางสะพานควายไปจนถึงอารีไปจนถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแต่ว่าที่เรารายงานไปเนี่ยไม่ใช่ต้องการให้ประชาชนตื่นตระหนกแต่ต้องการให้ประชาชนบริเวณนี้หรือแนวทางน้ำเนี่ยนะครับได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมสำหรับการเคลื่อนย้ายตัวเองออกไปพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้อยกว่าเท่านั้นครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับคุณสรยุทธ์คุณภาสิทธิ์ครับ
ขอบคุณครับคุณนจรสครับจุดที่คุณนจรสยืนอยู่นี่ก็คือปากซอยบ้านผมนั่นเองพหลโยธิน
ขอบคุณครับคุณนพจรัตน์ครับ
18 นะครับ